สวัสดีครับ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ยต้นมะพร้าวนะครับ อันนี้มะพร้าวปลูกมาได้แล้ว ก็เกือบ3 ปีแล้วครับ สิ้นปีนี้ก็3 ปีนะครับ ก็อันดับแรกผมก็จะเริ่ม กำจัดวัชพืชก่อนนะครับ ก็คือไดหญ้านะครับ ไดหญ้าออกก่อนนะครับกำจัดวัชพืช เพื่อที่ ปุ๋ยจะได้ตกไปถึงต้นไม้ ได้เต็มที่นะครับ ในช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะ วัชพืชก็เยอะหน่อยครับ อันนี้ผมเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว ก็จะ ทำให้เราได้หญ้าได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็ ผมจะใช้วิธีคือใส่ปุ๋ยคอกนะครับรองพื้นไว้ก่อนนะ แล้วก็จะตามด้วย ปุ๋ยเคมีฮะ แล้วก็จะปิดด้วยปุ๋ยคอกทับอีกทีหนึ่ง นะครับเป็น แซนด์วิชนะครับ ครับ อันนี้พิกัดอยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ ดินเนี่ยเป็นดินทรายดินทรายจัดนะ ผมไปเอาดินไปตรวจที่สำนักงานพัฒนาที่ดิน ก็ปรากฏว่าค่า pH เนี่ยเป็นประมาณ7นะ ประมาณ7ก็คือเป็นกรดจัดนะครับ ก็ต้องใช้วิธี ปรับ สภาพดินเนี่ยโดยการใส่ปุ๋ยคอกนะ ใส่ปุ๋ยคอกใส่โดโลไมต์ อันนี้ที่ผมทำอยู่นะ ระบบน้ำผมก็คือใช้ ตอนแรกผมติดสปริงเกอร์นะ ตอนมะพร้าวระยะต้นๆผมติดสปริงเกอร์ แล้วก็ผมเปลี่ยนมาเป็นมินิสปริงเกอร์ ก็ ใช้วิธีปั๊มน้ำ จากบาดาลนะ ขึ้นมารดเลยครับ ปั๊มโดยตรงเลย ตอนแรกก็ผมคิดว่า น้ำบาดาลมันจะ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรเป็น ด่างนะ ทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตนะครับ แต่ปรากฏว่าอันนี้น้ำบาดาลเนี่ยผมขุดลึกไป 60 เมตร ก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาครับ สามารถรด ต้นไม้รดพืชผักได้ครับ ก็ ต้องกว้างหน่อยนะครับในหญ้าเราต้องกว้างหน่อย เพราะว่ารัศมีมันมะพร้าวต้นมันใหญ่ขึ้นเราก็ต้อง ขยายวงกว้างขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามรัศมี แต่ว่า มันคง ถ้ามันโตจริงๆก็คงตามรัศมี ตามทรงพุ่มมันคงตามไม่ได้ คงไม่ไหว ตรงนี้ไม่เยอะ หญ้าไม่เยอะก็ง่ายหน่อยครับ เมื่อยนะ อายุเยอะแล้วมาจับมีดจับจอบ ผมก็ใส่ก็มีทั้ง ปุ๋ยคอกมีทั้ง ขี้วัวขี้หมูขี้ไก่ ตอนนี้ก็มีแพะมาก็เริ่มมีแพะผสมมาด้วยครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม้ผลเนี่ย ที่เขาแนะนำก็คือควรจะเป็นขี้ไก่ ไม้ผลควรเป็นขี้ไก่นะ อันนี้ผมใบหญ้าเสร็จแล้วต่อไปผมจะเอา ขี้คอกลง อันนี้ก็เป็นขี้ไก่ จากคอกของเราเองนะ เป็น เลี้ยงไก่บ้านนะผมเลี้ยงไก่บ้านด้วย ตอนแรกก็มีปัญหาครับเรื่องขี้ไก่ เพราะเราย่านนี้มัน ขี้ไก่หายากครับมันต้องมาจากภาคกลาง มันก็เป็นอุปสรรคครับช่วงแรกผมเลย มาเปลี่ยน มาเลี้ยงเองก็เลยเพื่อที่ว่า จะได้ไม่มีปัญหาเรื่อง ขี้ไก่ในการเอามาใส่ต้นไม้ อุดรูสักหน่อยรูหนู หนูเยอะมาก ถ้าเราปล่อยให้สวนรกเนี่ยไม่ได้นะครับหนู ต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหวานครับ น้ำหวานมาจากสมุทรสาคร อายุเกือบ3 ปีสิ้นปีนี้ก็3 ปี คงไม่เกินประมาณ3 ปีครึ่งครับ3 ปีครึ่งก็ น่าจะ ออกลูกติดจันทร์ออกลูก อันนี้ผมใส่ขี้ไก่ครับ ขี้ไก่ของ คอกตัวเอง ต่อไปผมจะใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อันนี้เป็นสูตร 14 4 21 นะครับ เป็นของยาร่านะครับ ซึ่ง NPK เขาจะรวมเป็นเม็ดอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับ มันก็ จะดีเวลาเรา ต้นไม้มันดูดซึมไป มันก็คือ เม็ดเดียวมันก็ได้ NPK ครบเลยครับ อันนี้ น้ำหนัก ประมาณ1 กิโลนะครับ ผมจะใส่ต้นละ1 กิโล เสร็จแล้วผมก็จะปิดด้วยปุ๋ยคอกอีกทีนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยมัน ระเหยไปกับอากาศ นะครับลดตรงนั้นไปนะครับรองพื้นเราก็คือ ป้องกัน ต้นไม้ มันกินปุ๋ยไม่ทันนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยมันละลายน้ำเร็ว มันซึมลงน้ำซึ่งถ้าเป็นดินทรายเนี่ยมันจะซึมลงน้ำไปเร็วมาก ซึ่งราก ก็ตามไปดูดไม่ทันนะครับ อันนี้ผมก็ เอารองพื้นด้วย ขี้ไก่ก่อนเพื่อที่ว่าปุ๋ยมันจะได้ย่อย ละลายแล้วก็ซึม ติดอยู่กับ ปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งต้นไม้ก็จะสามารถดูดได้นานได้ไปเรื่อยๆ นี่ผมว่าเอาขี้ไก่นะครับ ทับอีกครั้งหนึ่ง ก็ สรุปก็คือใช้ ขี้ไก่ประมาณ2ถุงนะครับ ประมาณ2ถุงถุงเล็ก ก็ รวมๆแล้วประมาณ50โลได้ครับขี้ไก่ ส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยผมใช้กิโลเดียวครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันอีกทีนะครับ ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่8เดือนกรกฎานะครับ 2568 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับหลังจากนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับมะพร้าวจะกินปุ๋ย ไปใน ระยะเวลา กี่วันกี่เดือนนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ